แกะรอยขายตรงไทย Amway จุดเริ่มต้น MLM ในปีพุทธศักราช 2477 คาร์ล เอฟ เรนเบิร์ก ผู้ริเริ่มค้นคว้าพัฒนาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนิวทริไลท์ได้เริ่มใช้ระบบการจ่ายผลตอบแทนแบบใหม่ ให้แก่นักขายของนิวทริไลท์โดยนักขายจะได้ผลตอบแทนจากยอดขายของตน และผู้ที่ตนแนะนำมาทำธุรกิจด้วย ต่อมาในปีพุทธศักราช 2492 เจ แวนแอนเดล และริช เดวอส หนุ่มน้อยสองคนได้เข้ามาเป็นผู้จำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนิวทริไลท์และประสบความสำเร็จในอาชีพอย่างมาก ดังนั้นในปีพุทธศักราช 2502 ทั้งสองคนจึงได้ตัดสินใจก่อตั้ง Amway Corporation ขึ้น และได้ผลิตผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้น ภายใต้ชื่อ Amway โดยพัฒนาผลิตภัณฑ์ในครัวเรือนประเภทอุปโภคบริโภค และเป็นผลิตภัณฑ์แบบธรรมดาธรรมดาที่ใครๆก็สามารถขายได้ โดยยังคงทำการตลาดแบบขายตรงอยู่ และ Amway ก็ได้พัฒนาระบบการตลาดแบบหลายชั้น หรือ Multi Level Marketing หรือ MLM อย่างเต็มรูปแบบขึ้น จนต่อมาทั้งสองได้ซื้อกิจการ Nutrilite เข้ามารวมเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มผลิตภัณฑ์ Amway จึงถือได้ว่า Amway เป็นจุดเริ่มต้นของระบบการตลาดแบบหลายชั้น หรือที่เรียกว่า MLM ครับ ถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่าย ติดตามเรื่องราวดีๆ ได้ที่รู้ได้รวยดีที่นี่ครับ